อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องฮักบ้านเกิดนะคะ จะพามาดูนะคะส่วนผสมของน้ำหมักมูลสุกรของทางไร่นะคะ ที่ใช้ฉีดมันสำปะหลังนะคะ อันนี้ถัง 200 ลิตรนะคะ จะเทน้ำหมักมูลสุกรไป 5 ขวดนะคะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ มันอายุ 15 วันนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหมักมูลสุกรของเรานะคะ ไม่มีส่วนผสมของ เคมีนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ สามารถผสมปุ๋ยเกล็ดได้นะคะ แต่ว่าทางไร่เราไม่ได้ ทำ ผสมเคมีนะคะ เพราะว่าเราเน้นบำรุงดินด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูความเข้มข้นของน้ำหมักเรานะคะ ทุกขวดนะคะ เราจะ กองให้ลูกค้านะคะ กองนะคะ กองให้ลูกค้า จะไม่อุดตันหัวฉีดนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรติดต่อแล้วก็ที่อยู่ จะอยู่ตรงข้างขวดนะคะ แล้วก็วิธีใช้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ใส่สารจับใบไป1ฝานะคะ ถ้าใครไม่มีใช้สไลด์ก็ได้ค่ะ ใส่2ฝาก็ได้ค่ะ ใส่2ฝานะคะ เนี่ยค่ะ คนฉีดใส่2ฝาพอดีนะคะ แล้วก็เหลืออีกอย่างนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เทไป1ขวดเลยนะคะ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยตึงไนโตรเจนในดินนะคะ แล้วก็ช่วยสังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือทางไร่เราทำเองนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำหมักไปนะคะ แบบนี้ นะคะ น้ำหมักของเราเป็นอินทรีย์ 100% นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เครื่องฉีดนะคะ เครื่องฉีดพ่นนะคะ เครื่องฉีดพ่น เนี่ยค่ะ ใครสนใจน้ำหมักนะคะ เราจะทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ในใต้YouTube นะคะ ในช่องของเรานะคะ อันนี้อายุมันนะคะ15วันพอดีนะคะ15วันพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก่อนปักนะคะ เราจะแช่น้ำหมักมูลสุกรนะคะ แช่น้ำหมักมูลสุกรจะทำให้เขียวนานนะคะ แล้วก็เราก็ประหยัดค่าปุ๋ยนะคะ แล้วก็ใช้ฉีดทางใบเอานะคะ ทุกๆ10วัน หรือ15วันนะคะ แล้วก็ใช้ฉีดทางใบเอานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ ของแอดมินนะคะ7 ไร่ ครึ่งนะคะ แต่ว่าจะมีของญาติพี่น้องอยู่ข้างๆด้วยนะคะ อันนี้คือเราเริ่มต้นฉีดตอนเช้านะคะ ฉีดตอนเช้าคือว่าปากใบพืชเปิดรับสารอาหารนะคะ เราจะ ฉีดให้เขาช่วงเช้านะคะ เนี่ยค่ะ อายุ15 วันนะคะ ถามว่าแบบนี้ฉีดได้เลยไหมฉีดได้เลยนะคะ ครั้งแรกที่เราฉีดนะคะ เราจะเน้นลงดินนะคะ เราจะเน้นลงดิน เพื่อที่จะให้รากเขาหาอาหารนะคะ สร้างหัวสร้างรากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แปลงนี้ติดภูเขานะคะ บรรยากาศสวยนะคะ บรรยากาศดีตอนเช้านะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราใช้เครื่องฉีดพ่นนะคะ ก็คือว่า คนฉีดจะไม่แบกเป้หนักนะคะ แต่ถ้าใครมีเป้ 20 ลิตรนะคะ ก็เทไปครึ่งขวดนะคะ แล้วก็ผสมซันไลต์ไปนิดนึง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ถ้าใครไม่มีก็ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แต่สไลด์ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ช่วงแรกเราจะเน้นทางดินนิดนึงนะคะ เพราะว่า ให้เขา รากเขาหาอาหารนะคะ ทดแทนปุ๋ยเคมีนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีแพงมาก เราจริงๆไร่เราก็ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ เพิ่มความดกของ ต้นหัวมันนะคะ เนี่ยค่ะ ดินไม่ดีนะคะ ดินจะเป็นดินทรายนะคะ ดินแถวนี้นะคะ จะเป็นดินทรายนะคะ อันนี้ อยู่เขมราฐนะคะ จังหวัดอุบลนะคะ ช่องนี้อยู่เขมราฐจังหวัดอุบลนะคะ นี่ค่ะ จริงๆใช้โทรศัพท์ถ่ายมันไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้เราใช้กล้องโกโปรถ่ายนะคะ ก็คือ เห็นภาพสมจริงนะคะ เห็นภาพสมจริงในการแบบ คนฉีดเขาใช้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเน้นฉีดลงดินนะคะ สังเกตได้นะคะ เขาจะเน้นฉีดลงดินนะคะ ต้นแบบนี้เขากำลังสร้างหัวสร้างรากนะคะ เราต้องรีบฉีดเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้โตนะคะ ช่วง4 เดือนแรกนะคะ เราต้องรีบฉีดให้เขานะคะ เทคนิคหัวดกหัวโตของทางไร่นะคะ และก็น้ำหมักของทางไร่ที่ปรุง ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะใช้ในไร่ แล้วมีลูกค้าถามซื้อเราก็เลย ทำจัดจำหน่ายในราคาเกษตรกรนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่ หมดนะคะ พอดีแอดมินเขาไม่ได้ชาร์จนะคะ วันนี้ เหลือ 15% ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายนานนะคะ เนี่ยค่ะ จะพามาดูบรรยากาศไร่นะคะ การทำไร่นะคะไม่ยากนะคะ ถ้าเราใส่ใจนะคะ แอดมินเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรนะคะ จะประสบการณ์โดยตรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบเกษตรชอบทำไร่ อย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าส่วนมากก็ ทำเองนะคะอันไหนพอที่เราจะ จ้างแรงงานช่วยอย่างนี้เราก็ค่อยจ้างนะคะอันไหนพอเราทำเองได้เราก็ทำเองอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ตอนเช้าบรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นมุมกว้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศลมเย็นสบายนะคะ อันนี้เราปลูกนะคะ สายพันธุ์ระยอง72นะคะ ระยอง72เป็น เราปลูกประจำนะคะ คือทิ้งไม่ได้นะคะ พันธุ์นี้ก็คือว่าเขาจะให้น้ำหนัก ขายหัวสดอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะดกแล้วก็หัวใหญ่นะคะ แถวนี้เขาไม่ได้วัดแป้งนะคะ คือว่าเราก็ขายหัวสดไปนะคะ แต่ถ้าถามเรื่องแป้งนะคะ มันสำปะหลังพันธุ์นี้นะคะ จะ มีแป้ง26 27 28แล้วแต่นะคะ แต่ไม่เกินนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูต้นเขานะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศหลังภูเขานะคะ แปลงนี้เช่าเขานะคะ แปลงนี้เช่าเขา เช่าไร่ละ 2,000 บาทนะคะ แอดมินเช่าเขานะคะ